ว่าปีนี้เป็นปีที่มีความสุขที่สุดี่ส่วนเลยที่ส่วเลนะลูกเด็กมีตัวแรกตัวแรกตัวเช้าเนี่ยยังมีความแบบว่ายังมีในพอไปเจอคีิปแฟนคลับทางไทน้าตาไหลหัวเข็มขดงไท่า้ำตาลน้ำไหลี่ะคิดชวิตชีวิตเสมากน้ำตาไหลแล้วมึงมากน้ำตาไหลเพราํขำนะคลิปนี้กับมัน ไม่ต <c oughs> um, ู่เกิดวุ่นแล้วไม่นี่เกิดวุ่นมากแทนคนสองค